លីងទៅទៅ
ចូលខ្លួននោះ
นี่คือตรรกะวิบัติแห่งปีที่ทำเอาคนไทยงงกันทั้งประเทศ ในขณะที่สถานการณ์ชายแดนยังคงตึงเครียด และเราแทบจะอยู่ในภาวะรบกันอยู่รอมร่อ แต่จู่ๆชาวเน็ตกัมพูชากลับพร้อมใจกันออกมาโวยวายต่อว่าประเทศไทยว่าแล้งน้ำใจ ที่ไม่ยอมส่งความช่วยเหลือไปให้พวกเขาที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอย่างหนัก นี่มันเรื่องตลกร้ายอะไรกันครับเนี่ย ต้นเรื่องมันมาจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดเสียมเรียบครับ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนกว่า สองหมื่น ครัวเรือน และแทนที่พวกเขาจะเรียกร้องไปยังรัฐบาลของตัวเอง พวกเขากลับหันมาทวงบุญคุณกับประเทศไทย โดยอ้างว่าในอดีตเราเคยช่วยเหลือมาตลอด จนมันกลายเป็นนิสัยเคยตัว ที่พอเดือดร้อนทีไร ก็ต้องแบมือขอจากไทย ผมก็อยากจะถามกลับไปสั้นๆครับว่า พวกคุณเป็นประชากรส่วนไหนของประเทศไทยครับ ลืมไปแล้วหรือว่าเรากำลังทะเลาะกันอยู่ ลืมไปแล้วหรือว่าใครเป็นคนเริ่ม ลืมไปแล้วหรือว่าใครที่เคยอวดเก่งอวดดีปากดี ถึงขั้นสั่งให้เราปิดด่านถาวร พอถึงคราวตัวเองเดือดร้อนกลับมาทำหน้าสลด แล้วโวยวายว่าเราแล้งน้ำใจ แบบนี้ก็ได้เหรอ และสาเหตุที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนไทยไม่ได้รู้สึกสงสาร ก็คือพฤติกรรมในอดีตของพวกคุณเองครับ จำได้ไหมเวลาที่ประเทศไทยเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าน้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือถนนถล่ม พวกอินฟลูเอนเซอร์และชาวเน็ตของพวกคุณออกมาพูดว่าอะไร พวกคุณบอกว่ามันคือเวรกรรม มันคือบาปกรรม ที่ประเทศไทยต้องชดใช้ เพราะไปรุกรานแผ่นดินของพวกคุณ พอถึงคราวที่เวรกรรมมันไปตกที่บ้านตัวเองบ้าง กลับมาโวยวายหาคนช่วย ตรรกะแบบนี้มันใช้ไม่ได้ครับ ถ้าเดือดร้อนจริงๆ ทำไมไม่ไปขอความช่วยเหลือจากผู้นำของพวกคุณล่ะครับ ไปขอคุณฮุนเซนสิ พวกเขาร่ำรวยมหาศาลไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงปล่อยให้ประชาชนของตัวเองต้องมานั่งแบมือขอความช่วยเหลือจากศัตรูที่พวกคุณสร้างขึ้นมาเอง และนี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุด ระหว่างประเทศที่พัฒนาแล้วกับประเทศที่ยังคงด้อยพัฒนา เวลาที่ประเทศไทยเกิดน้ำท่วม เราจะเห็นภาพความสามัคคี ข้าวกล่องอย่างดี ถุงยังชีพถูกลำเลียงเข้าไปถึงมือผู้ประสบภัย แต่ที่กัมพูชาเป็นอย่างไรครับ ภาพที่เราเห็นคือ ไม่มีหน่วยงานภาครัฐเข้าไปดูแล ไม่มีเงินเยียวยา ของบริจาคก็มีแค่บะหมี่ไม่กี่ซอง ประชาชนต้องดิ้นรนช่วยเหลือตัวเอง ภาพแบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่า โคตรเวรกรรมของจริง เวรกรรมที่เกิดจากการมีผู้นำที่ไร้ประสิทธิภาพ และไม่เคยใส่ใจความเป็นอยู่ของประชาชน ดังนั้นก็อยากจะฝากไปถึงเพื่อนบ้านของเรา ว่าเลิกตรรกะวิบัติ เลิกแบมือขอ แล้วหันกลับไปมองดูตัวเอง มองดูผู้นำของตัวเอง แล้วก็เลิกเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยได้แล้วครับ เพราะด้วยการบริหารจัดการที่ล้มเหลวแบบนี้ ต่อให้ผ่านไปอีกสิบปี พวกคุณก็ไม่มีทางตามเราทันหรอกครับ คุณคิดว่าประเทศไทยควรจะให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้หรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ